การแปรยติร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่าย หรือเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นของเทศบาลหรืออบตเนี่ยเขามีวิธีการในการแปรยติอย่างไร และเขามีข้อห้ามอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของการแปรยตินะครับสำหรับงบประมาณรายจ่ายเนี่ยข้อบัญญัติงบประมาณหรือเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายของท้องถิ่นนะครับ ก็คือแผนการใช้จ่ายเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับ ก็เป็นการประมาณการว่า แต่ละ ท้องถิ่นอบตเทศบาลในปีถัดไปเนี่ย มีรายรับเท่าไหร่และจะ จ่ายอะไรบ้างมีรายจ่ายอะไรบ้างนั่นเองนะครับนี่คือเป็นเป็นข้อบัญญัติหรือเป็นเทศบัญญัติงบประมาณก็คือเป็นแผนเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะครับทีนี้การแปรยติเนี่ยก็หมายความว่า เป็นข้อเสนอที่สมาชิกสภาเนี่ย ซึ่งซึ่งเป็นหน้าที่ของสมาชิกสภาที่จะต้องตรวจสอบควบคุม เกี่ยวกับ การบริหารงานของคณะผู้บริหารเทศบาลหรืออบต.ก็มีสิทธิ์ที่จะ เสนอยติเป็นข้อเสนอเกี่ยวกับรายละเอียดการขอลดรายจ่ายลดจำนวนเงินในรายการที่เห็นว่าไม่เหมาะสมได้นะครับตรงนี้เนี่ย ซึ่งตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แก้ไขเพิ่มเติมจนถึงฉบับปัจจุบันเนี่ยนะครับ ในข้อ ห้าสิบเก้า กำหนดว่าการแปรยติร่างข้อบัญญัติงบประมาณ จะกระทำได้เฉพาะอ่าเฉพาะอะไรเฉพาะเรื่องของการขอลดรายจ่ายหรือการขอลดจำนวนเงินที่ขออนุญาตจ่าย อ่า เท่านั้นนะครับและจะต้องมีสมาชิกสภาท้องถิ่นรับรองเช่นเดียวกับการเสนอยติเลยนะครับเพราะฉะนั้นการแปรยติร่างข้อบัญญัติงบประมาณทำได้เฉพาะลดรายจ่ายหรือลดจำนวนเงินที่ขออนุญาตจ่ายและต้องมีสมาชิกรับรองด้วยนะครับ คำแปรยติเนี่ย จะต้องเสนอล่วงหน้าเป็นหนังสือนะครับต่อประธานคณะกรรมการแปรยติภายในเวลาระยะเวลาที่สภาท้องถิ่นกำหนดก็หมายความว่าการแปรยติเนี่ย สภาเขาจะมีการตั้งคณะกรรมการแปรยติขึ้นมา การที่เราจะแปรยติต้องต้องทำเป็นหนังสือนะครับ แล้วยื่นต่อประธานคณะกรรมการแปรยติไม่ใช่เสนอในที่ประชุมสภาตรงนั้นนะครับ ในขั้นในขั้นแรกเนี่ยนะครับที่หลังจากรับหลักการแล้วถ้าจะมีการแปรยติ ต้องทำเป็นหนังสือนะเป็นข้อเป็นหนังสือแล้วเสนอต่อประธานคณะกรรมการแปรยติตามระยะเวลาที่เขากำหนดเช่นว่า ให้ยื่นต่อคณะกรรมการแปรยติ เป็นระยะเวลาเท่าใดณสถานที่ใดเป็นต้นท่านต้องไปยื่นตรงนั้นนะครับ และในข้อหกสิบนะครับเป็นข้อห้ามห้ามไม่ให้แปรยติรายจ่ายขึ้นใหม่เห็นไหมครับ ลดรายจ่ายได้ลดจำนวนเงินได้แต่ห้ามแปรยติอ่าก็คือมีข้อเสนอว่าให้อ่า มีรายจ่ายขึ้นใหม่นะครับไม่ให้แปรยติรายจ่ายขึ้นมาใหม่หรือเพิ่มเติมรายจ่ายก็ไม่ได้นะครับหรือเปลี่ยนแปลงความประสงค์ของจำนวนเงินที่ขออนุมัติจ่ายไม่ได้อันนี้ไม่ได้นะครับรายจ่าย ขอให้มีการตั้งรายจ่ายขึ้นมาใหม่เพิ่มเติมรายจ่ายเปลี่ยนแปลงความประสงค์ของเงินที่จะอนุมัติจ่ายตรงนี้ทำไม่ได้ได้เฉพาะขอลดรายจ่ายหรือลดจำนวนเงินที่ขอจ่ายนะครับ ยกเว้นแต่ว่าจะได้รับคำรับรองจากผู้บริหารท้องถิ่นหรือคำแปรยตินั้นผู้บริหารท้องถิ่นเป็นผู้แปลอ่ะอันนี้สามารถทำได้นะครับ ก็คือเพิ่มเติมรายจ่าย อ่าหรือเปลี่ยนแปลงความประสงค์ตรงนี้ แปรยติได้ต่อเมื่อได้รับคำรับรองจากท่านนายก หรือท่านนายกเป็นผู้แปรยตินั้นเองนะครับอ่าต่อมาข้อหกสิบเอ็ด ข้อห้ามห้ามไม่ให้แปรยติในรายการและจำนวนเงินซึ่งมีข้อผูกพันอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่งดอกเบี้ยและเงินส่งใช้ต้นเงินกู้อ่าอันนี้ไปแปรยติ จำนวนเงินรายการตรงนี้ไม่ได้นะครับเพราะเป็นข้อผูกพันที่เราต้องจ่ายนะครับวงเล็บสองรายจ่ายซึ่งเป็นจำนวนเงินที่ต้องจ่ายตามกฎหมายกำหนดกฎหมายกำหนดว่าต้องจ่ายนะตรงนี้ห้ามแปรยติในรายการเหล่านี้นะครับ ทีนี้ ถ้ามีปัญหาว่ารายจ่ายรายการใดมีข้อผูกพัน หรือตรงนี้หรือไม่เนี่ยนะครับก็คือเป็นเป็น ดอกเบี้ยเงินส่งใช้ต้นเงินกู้หรือรายจ่ายซึ่งเป็นจำนวนเงินที่ต้องจ่ายตามกฎหมายหรือไม่เนี่ย ให้ประธานสภาท้องถิ่นเป็นผู้วินิจฉัยชี้ขาดอ่าบางทีเรา วินิจฉัยเราแสดงความคิดเห็นกันนะครับเราก็ยังไม่ชัดเจนว่าตกลงแล้วเป็นรายจ่ายที่ที่ต้องจ่ายตามกฎหมายหรือไม่ ตรงนี้เขาให้อำนาจประธานสภาเป็นผู้วินิจฉัยชี้ขาดเลยนะครับว่าจะเข้าลักษณะตามวงเล็บหนึ่งหรือวงเล็บสองหรือไม่นั่นเองนะครับทั้งหมดนี้คือ วิธีการหลักเกณฑ์และข้อห้ามในการแปรยติร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ